สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน MetaTrader 5 นะครับ หรือ MT5 แอปนี้นะครับ อันนี้อัดจาก iPad นะครับ iOS เนาะสำหรับบนอุปกรณ์เคลื่อนที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android นะครับ ก็ ของ Android อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ปุ่มหรืออะไรมันอาจจะสลับกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่หนีกันมากเนาะก็จะมาให้ดูฟังก์ชันหลักๆ ที่เราจะใช้งานกันนะครับใน MT5 ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้เปิดบัญชีเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รับ 3 สิ่งนะครับที่เราตั้งก็คือ เราก็ต้องมี MT5 ID นะครับ มี ID แล้วก็มี Password นะครับ แล้วก็มี Server 3 ตัวนี้นะครับ ถ้าหาไม่เจองงจำไม่ได้ยังไงติดต่อแอดมินติดต่อ Support ในกลุ่มที่ เราอยู่ได้เลยนะครับ ทีนี้ในแอปมีอะไรบ้าง เดี๋ยวหลักๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ 5 ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเป็นในมือถือหรือว่า iPhone เนี่ยเราก็จะมีหลักๆก็คือตรงนี้เนาะ Account แล้วก็หน้า Quotes นะครับ Quotes Charts Trading แล้วก็ History ตรงนี้นะครับ 5 อันนี้เนาะ ก็มาเริ่มที่หน้า Account เลย หลังจากที่เราได้ ID Trade มาแล้วนะครับ เราก็มาที่หน้า Account เนาะ แล้วเราก็มาเพิ่มก่อนโดยกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ตรง Account พอกดเครื่องหมายบวกตรงซ้ายข้างบนตรงนั้น แล้วเราก็จะมี เตรียมเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อน ถ้าไม่มีอะไรขึ้นเลย ให้เราพิมพ์ขึ้นไปว่า xm global แล้วก็กด enter นะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้ แล้วเราก็ไปเลือกเซิร์ฟเวอร์ของเราเนาะ เช่นของเราอาจจะเป็น MakeM Global MT5 Server 2เขาเลือก 2 นะครับ แล้วก็ใส่เลข ID Trade ไป แบบนี้นะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กด Save Password ให้มันจำไว้ก็ได้ แล้วก็กดปุ่ม Sign in นะครับพอ Sign in เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะเด้งมาที่ หน้าชาร์ตหน้า quote เรานะครับ ถ้ามันขึ้น invalid ก็แสดงว่าเราใส่อะไรผิดแน่ๆนะครับ โอเค ทีนี้พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะมีหน้า Account ของเรานะครับ หน้า Account เราเนี่ยก็จะขึ้นโชว์ว่าเรามี Account Trade กี่ Account มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราล็อกอินอันไหนอยู่นะครับ แล้วก็จำนวนเงินของเรา ในบัญชีเทรดนี้ พอเราเติมเงินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับว่าโอเค connect อะไรยังไงบ้างเนาะ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาที่หน้าแรกนะครับ หน้า quote ของเราพอเปิด quote มานะครับ ตรงนี้ก็จะมีคู่เงิน ตอนแรกๆมันอาจจะเป็นคู่อะไรก็ไม่รู้อื่นๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนี้ เราก็สามารถที่จะเพิ่มหรือลดตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่า เรา สมมุติว่าเราไม่มีอันนี้แล้วกัน จะบอกวิธีเพิ่มให้ สมมุติว่าเราจะเพิ่มคู่เงินคู่ทองเข้าไปนะครับ เราจะดูกราฟทอง เราจะเพิ่มยังไงนะครับ เราก็กด search เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะเลื่อนหาดูหรือจะพิมพ์ไปเลยก็ได้ว่า GOLD Gold นะครับ แล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกสีเขียวๆตรงนี้ มันก็จะกลับมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มมา อันนี้คือวิธีการเพิ่มคู่เงินนะครับ ส่วนคู่ไหนที่จะเอาออก เราก็กดรูปดินสอตรงนี้ เราก็กดติ๊ก แล้วก็กด delete ออกไปนะครับ ก็กดรูปถังขยะออกไปเนาะ ก็เหลือเท่าที่เราจะดูนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเอาไว้ดู คู่เงินนะครับ แล้วก็มันจะมีราคาบอกอยู่เนาะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ราคา ก็จะมี2ราคา สังเกตไหมครับ ว่าจะมีราคา bid กับราคา ask นะครับ ก็คือราคา bid ราคา ask ก็คือเหมือน feel ว่าเราไปแลกเงินไปต่างประเทศที่สนามบินอะจะมีราคา รับซื้อกับราคาขายกับราคารับซื้อประมาณนี้เนาะ แล้วก็ชื่อคู่เงิน แล้วก็ว่าวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็ค่า spread ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือค่าธรรมเนียมนะครับ เนี่ย GBP JPY อย่างเงี้ย spread วันนี้มันเป็นวันหยุดไง มันก็เลยดูเหมือนเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยค่า spread ดูตรงนี้เนาะอันไหนที่เราไม่ดูเราก็ลบออกไปนะครับ โอเค หน้านี้เอาไว้ดูแค่นี้เลยจริงๆ ส่วนหน้าถัดมานะครับก็คือชาร์ตชาร์ตก็คือจะเป็นหน้ากราฟนะครับ หน้ากราฟเนี่ยก็จะเอาไว้ดูราคาเนาะ อันนี้ basic ก่อนนะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่ง <laughs> ถ้าจะอ่านกราฟได้ต้องไปเรียนเทคนิคกันต่อนะครับ หน้านี้แท่งเทียนราคาเราก็จะใช้เป็นกราฟแท่งเทียนนะครับ แล้วก็มี time frame ที่เราเปิดดูอยู่ อันนี้เป็น time frame 1 ชั่วโมงนะครับ คู่เงินที่เราเปิดดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือราคาเปิดปิดสูงสุดต่ำสุดอะไรอย่างนี้ อันนี้บอกว่าตลาดปิดอยู่นะครับ แล้วก็ซ้ายมือขวามือตรงนี้ก็จะเป็นราคาปัจจุบันนะครับ ตรงเส้นนี้ก็คือราคาปัจจุบัน ราคา bid กับราคา ask นะครับ ราคา ask อยู่ข้างบน ราคา bid อยู่ข้างล่าง ส่วนป้ายราคาขวามือ <laughs> ลิ้นพันกันแล้ว ป้ายราคาขวามือตรงสีเขียวๆนะครับ ก็คือแผงราคานั่นเองนะครับ เอาไว้อ่านว่าตอนนี้ราคาวิ่งไปถึงราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันราคาก็อยู่ที่ ทองคำก็อยู่ที่ 2,024 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับส่วนข้างล่างก็อาจจะเป็น volume นะครับ ก็ช่วงนี้มีการซื้อขายเยอะ มีการซื้อขายน้อย มีซื้อขายเยอะ มีซื้อขายน้อยแบบนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นวันที่นั่นเองนะครับ เอาไว้ดูว่าเราจะดูข้อมูลย้อนหลังไกลแค่ไหน เราก็ดูตามวันที่ตรงนี้นะครับ ต่อมาเป็นเมนูข้างๆบ้าง อันแรกก่อนเนาะ ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงข้างบน อันแรกเลย มันขึ้นสีฟ้าแล้วเนาะที่เป็นดอก4ทิศเนี่ย <laughs> ก็อันนี้ก็จะเอาไว้ดู ราคานะครับ จริงๆ ถ้าเป็นในคอมเนี่ยมันจะลาก เพื่อดูจุดได้ แต่ในนี้ทำไม่ได้นะครับ อันที่ 2 ก็เอาไว้ดูเปลี่ยนเป็นแบบอาจจะเป็นกราฟเส้น กราฟแท่งเทียน bar chart แต่ส่วนใหญ่เราก็ดู candlestick เนาะ แล้วก็อันนี้เราไม่ได้ใช้ไม่ต้องดู เอาพื้นฐานก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งค่านะครับ อันถัดมาอันที่ 4 ก็จะเอาไว้ดูตรงนี้เส้นแบ่งวัน เส้นแบ่งเดือนพวกนี้นะครับ แล้วก็ trade order นะครับ อันนี้ปิดละ อันนี้ก็เราก็เปิดไว้ก็ได้ เราจะได้เห็นราคาค่า spread มันเนาะ ask price line ตัวแรกนะครับ แล้วก็ SLTP level trade position trade history นะครับ ก็คือ มันก็จะแสดงบนชาร์ตว่า เอ้ย เราเคยเข้าเทรดตรงไหน เคยปิดตรงไหน ออกตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ one click trading ตรงนี้นะครับ เราเปิดไว้เนาะ ถ้าเปิดไว้เราก็จะสามารถกด ซื้อขายตรงนี้ได้นะครับตัวนี้เนาะ ที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็สีแดงสีฟ้าตัวนี้ เราก็สามารถกด sell กด buy จากตรงนี้ได้ แต่ตอนนี้เรากดไม่ได้เพราะว่าตลาดปิดอยู่นะครับพอกดลงมาตรงนี้ก็จะมี lot size นะครับ lot size คืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนกันในเทคนิคกับทีมโค้ชทีมอาจารย์เนาะว่าเราต้องออก lot size เท่าไหร่ยังไงบ้าง ขนาดคำสั่งซื้อขายนะครับ โอเค อันถัดมาตัว F นะครับ ตัว F ก็คือเป็นการเพิ่ม indicator นะครับ เราก็เลือก indicator เอา อันนี้เดี๋ยวไปศึกษาเรื่อง indicator ก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาเพิ่มกันบนกราฟนะครับ แล้วก็อันถัดมาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม อันนี้เราจะใช้บ่อยมาก ก็คือเครื่องมือวาดเขียนบนกราฟต่างๆนะครับ ก็จะมีเพิ่มให้ตรงนี้อ่ะ ในอุปกรณ์เคลื่อนที่มันจะไม่ได้มีเยอะเหมือนในคอมเนาะ แต่ว่าที่จำเป็นหลักๆเลยจริงๆ เราก็จะมีใช้อยู่แค่นี้ เส้นแนวนอน เส้น trend line กล่องสี่เหลี่ยม ลูกศร Fibo แค่นี้นะครับ แล้วก็ H1 ตรงนี้ก็คือเอาไว้เปลี่ยน time frame ได้ว่าเราจะดู ตรงนี้เราอยู่ 1 ชั่วโมง เราอยากไปดู 1 วัน เราก็เปลี่ยนไป D1 ตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมีลูกศรขึ้นมาตรงนู้นเยอะเลย ที่เราเคยทำการซื้อขายเนี่ย เคยขายตรงนั้นปิดตรงนี้ซื้อตรงนั้นปิดตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าชาร์ตเนาะ อันถัดมานะครับก็จะเป็นหน้าเทรดเนาะพอดีตลาดมันปิดอยู่ไม่งั้นเราจะเข้าออเดอร์ให้ดู ก็สมมุติว่าเรากด เรากด sell แล้วกันกด sell เรามองว่าอุ้ยทองจะลงมั้งกด sell ปึ้งนะครับ สมมุติว่ากด sell นะ เราก็จะมีออเดอร์ มันก็จะมีคำว่า sell ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้สมมตินะ <laughs> sell 0.01 แล้วก็ ราคาเนี่ยมันก็จะวิ่งไป สมมติว่ามันวิ่งขึ้นบนเนี่ยมันก็ติดลบ <laughs> ถ้าวิ่งลงล่างเราก็บวกใช่ไหมครับ มันก็จะมีออเดอร์ขึ้นมา แล้วเราก็สามารถตั้งอีกเส้นหนึ่งที่เป็นTP แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็เป็น SL แบบนี้ก็ได้นะครับ การตั้ง TPSL เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันต่อใน basic เนาะ อันนี้ยกตัวอย่าง พอเราเข้าออเดอร์เสร็จปุ๊บ เราก็จะมีหน้าเทรดขึ้นมานะครับต่อมาก็จะเป็นหน้าเทรด หน้าเทรดเนี้ยตรงข้างล่างเนี้ยมันก็จะมีคำสั่งซื้อขายที่เราเปิดอยู่นะครับ ว่าเรากำลังมีออเดอร์ซื้อขายอะไรอยู่ แล้วก็บวกหรือลบอยู่เท่าไหร่บ้างนะครับ มาไล่ดูกันเนาะ ตรงนี้นะครับเราก็จะมี balance ก็คือยอดเงินของเราว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เครดิตเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เครดิตกับ balance รวมกันก็จะเท่ากับ equity ตัวกลางนี้นะครับ ก็มี equity equity ก็คือสุทธินั่นเอง แต่ถ้าเราสมมติว่าเรามีบวกอยู่ 100 ดอลลาร์ equity เรามันก็จะเป็น 1,300 แต่ถ้าเรามีติดลบอยู่ 100 ดอลลาร์ equity เราก็จะเหลือ 1238 ลบ 100 ก็คือ 1138 แบบนี้นะครับ ให้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ free margin ที่เหลืออยู่เราไม่ต้องไปสนใจก็ได้สำหรับมือใหม่ ส่วนเดี๋ยวพอเข้าออเดอร์ไปเนี่ยมันก็จะมี margin ที่กำลังถูกใช้อยู่ ซึ่ง มันจะอยู่ในเรื่องของ leverage ในพื้นฐานที่เราเรียนกันไปเนาะ มันจะเยอะมากเลย แต่ว่าเราจะไปใช้การคุมความเสี่ยงแทนนะครับ เราไม่ต้องกังวลเรื่องตรงนี้นะว่าไม่เข้าใจคืออะไร ค่อยไปเรียนกันทีหลังได้เนาะ ก็หลักๆก็จะมีตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวมีออเดอร์เปิดขึ้นมาเนี่ย symbol เนี่ยก็คือ คู่เงินหรือว่าตราสารที่เราเทรดอยู่นะครับ ticket มันก็จะมี ID ขึ้นมา อันนี้ผมเอาเฉพาะที่เราใช้นะ ก็จะมี type อันนี้ก็จะมีว่าเป็น order buy หรือ order sell นะครับ volume ก็ขนาดเท่าไหร่ อาจจะมีเมื่อกี้ใช่ไหม เราขึ้นsell go sell อยู่ 0.01 ที่ราคาตรงนี้ตั้ง SL ที่นี่ตั้ง TP ที่นี่ ราคาปัจจุบันที่นี่นะครับ แล้วก็ค่า swap ค้างคืนนะครับ swap ก็คือเหมือนค่าดอกเบี้ย ถ้าเรา ถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับ ก็มันก็จะมีดอกเบี้ยออกมา อาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ แล้วก็ profit ก็คือบวกลบอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมี total ให้ว่ารวมแล้วเนี่ย profit loss unrealized นะครับ ถ้าเป็นบางคนอาจจะเคยเทรดหุ้นมา ก็จะคือเป็น ผลกำไรขาดทุนที่เรายังไม่ได้ยอมรับ <laughs> ความจริง ก็คือมันอาจจะบวกลบอยู่ แต่ว่าเรายังไม่ได้นำมาคำนวณใส่balance ของเราแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือหน้าเทรดเนาะที่เราจะดูข้อมูลของเรานะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยนะเผื่อมันบังกราฟนะครับ หรือจะดูกราฟเดียวก็กดตรงนี้อ่ะพอเราเทรดเสร็จปุ๊บ ถ้าเราปิดคำสั่งซื้อขายไม่ว่าจะปิดแบบกำไรหรือขาดทุนนะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้า history ตรงนี้ของเรานะครับ ในหน้า history ตรงนี้ก็จะมีการเห็นไหมมีขึ้นเหมือนกับหน้าเทรดเลยเนาะ ขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาว่าเราเนี่ยเคยซื้อขายอะไรไปบ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนาะผมก็เคยกดซื้อ buy ซื้อ sell ทองคำไปนะครับ เป็น volume จำนวน1หลอต2หลอตนะครับ แล้วก็ ปิดราคาตรงไหนนะครับ มีสถิตินะว่ารวมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เคยเทรดแล้วได้กำไรรวมมาทั้งหมด 176 เหรียญมันก็จะมารวมให้ข้างล่างนะครับ แล้วตรงนี้เราก็สามารถที่จะ เลือก กดจุดๆๆตรงมุมขวาล่างสุดเห็นไหมจุดๆตรงนี้ เขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะดู 6 เดือนที่แล้ว ดูเฉพาะของวันนี้ของสัปดาห์ที่แล้วของเดือนที่แล้ว หรือว่าจะ custom ดูเป็นช่วงก็ได้เผื่อเราอยากจะ ทำบัญชีแบบ บันทึกการเทรดของเราเนาะว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึงในเดือนเนี้ยในเดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราได้เดือนละกำไรเราได้เดือนละเท่าไหร่ หรือว่าเรามีขาดทุนอยู่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็กด done ตรงนี้มันก็จะขึ้นแสดงผลให้เหมือนมี ทำบัญชีให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเคเนาะก็ครบและหน้า Account เอาไว้ดูบัญชีนะครับ ถ้าใครมีหลายบัญชีก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับ หน้า quote เอาไว้ดู ราคาเอาไว้ดูคู่เงินต่างๆ ที่เราจะเทรดนะครับ หน้าชาร์ตเอาไว้ดูกราฟ แล้วก็เอาไว้วิเคราะห์กราฟ หน้าเทรดเอาไว้ดูข้อมูลการซื้อขายดูยอดเงินยอด balance กับคำสั่งซื้อขายต่างๆ แล้วก็ history ก็คือดูบันทึก ประวัติการเทรดของเรานะครับ โอเคเนาะ ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะครับ ก็ลองไปเปิดดูได้เนาะ ส่วนใน iPhone หรือว่า Android ก็จะมีเนี่ย 5 ตัวนี้แหละในนั้นนะครับ โอเคเนาะ อันนี้เป็นเบื้องต้นการใช้งานก่อนนะครับ ยังไงเรื่องของเทคนิคเพิ่มเติม หรือว่าการวิเคราะห์กราฟ การเรียนรู้ที่จะต่อเนื่องจากนี้นะครับ ก็ให้ติดตามเรียนกับ ให้เรียนกับโค้ชกับอาจารย์ต่อในเรื่องของการเทคนิคอะไรต่างๆเนาะ ก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ